นี่อะนี่อ้าวหลังสองท่านผู้ชม กระเด็นนั่น นี่ ดู พี่ผมเขาดักบ่วงฮะ มันชนเละเทะเลยป้าโธ ตรงนี้ตรงหัวปวกนี่ เอาไหมมีไหมอ้าวนั่นก็โอ้โหกระเด็นลงมาอยู่ข้างล่างเลย อยู่นี่ มีไหมเฮ้ยกลับกระเด็นท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ตอนช่วงประมาณ 5:30 ผมในนี้ พอวันนี้พาท่านผู้ชมมาทุ่งนาผมเนี่ยมาหาดักหนูด้วยกัน พอ เจอรอยอยู่ฮะแต่ทิศผมพี่ผมเขามาวิทน้ำใส่นาพอดีเลยโอ้คืนนี้เนี่ยผมเนี่ย น้ำผมว่ามันน่าจะเต็มนาพอดี <laughs> หนู ผมกลัวว่าหนูมันจะไม่ออกเหมือนปกตินะฮะนี่ผมเจอเนี่ย ดูทางฮะ ทางวิ่งหากินเนี่ยผมโอ้โหสุดยอดเลยนี่ ตรงนี้ก็รูนะเนี่ย อันนี้รูออกของผมเนี่ยน้ำมันซึมขึ้นมาเนี่ยผมเลยจัดไว้ตรงนี้ นี่ผมก็จะใช้น้ำหอมเนี่ยน้ำหอมของช่างสายล่านะเป็นตัวฉีดเรียกหนูให้เข้ากลับไปไหวนะผมเราลองลุ้นกันดูว่าคืนเนี้ยมันจะออกกันหรือเปล่า <laughs> ผมว่าผมจะดูแค่รอบเดียวนะฮะดูรอบเดียวก็คือว่าดูเสร็จเราก็เก็บกลับเลยผมลองดูว่ามันจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมไหมผมเฮ้ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูหนูด้วยกันโอ้มารอบเดียวเลยเช้าเลยฮะเมื่อคืนนี้กินข้าวอิ่มเสร็จโอ้ไม่ไหวง่วงนอนนะ <laughs> นอนเลย เอาเราไปดูด้วยกันเช้านี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม มันจะมีกันสักกี่ตัวผมลงอยู่8หลังนะไปลุยเลยเนี่ย หนูแถวนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ รอยเยอะเลยอ่ะแต่ พี่ผมมาวิทน้ำใส่พอดีนะ ตรงนี้นาตรงนี้จะค่อนข้างสูงนะน้ำไม่ท่วมนะ พอน้ำไม่ท่วมปุ๊บนี่ ก็เลยต้องวิทน้ำใส่นะ ไหนเนาะเนี่ยนะ ตรงหลักนะพี่ผมมาดักตรงนี้พอดีเลย เอาไหมมีไหม ไม่มีแฮะท่านผู้ชม ไม่มีรอยขุดด้วยเนาะ ไม่เอาก็เก็บเถอะไปดูต่อ ไม่แน่ใจว่ามีรูหรือเปล่า มีตัวอยู่หรือเปล่านะ มีรอยขุดอย่างเงี้ย นี่อะนี่อ้าวหลังสองท่านผู้ชม กระเด็นนั่น นี่ ดู พี่ผมเขาดักบ่วงฮะ มันชนเละเทะเลยป้าโธ นี่ผมดักนี่เสร็จเลยครับท่านผู้ชมยังไง ยังไม่ถึงหลังรีวิวเลยเนี่ยโอ้ยดูตัว โอ้ ป้าโธท่านผู้ชม ดูมือกับหนูผมโอ้โห ยอดแล้ว โอ้โห อลังการ บูดูท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะเกือบ หลักโลขึ้นนะเกือบโลครึ่งเนี่ย สุดยอดจริงๆตัวใหญ่จริงเอาไปดูหลังรีวิวกันหลังรีวิวมันอยู่แถวนี้นะฮะ อยู่ใกล้ๆกันนะ โอ้หนูหมายนี้ ตัวใหญ่จริงๆท่านผู้ชม ไหนตรงนี้ป่ะเนี่ยนี่มั้งนี่มั้งนี่มั้ง นี่ โอ้ไม่เอาท่านผู้ชม น้ำเต็มรูมันป่ะ โอ้น้ำเต็มรูมัน ย้ายหนีฮะ ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ ตรงนี้ตรงหัวปวกนี่ เอาไหมมีไหมอ้าวนู่นโอ้โหกระเด็นลงมาอยู่ข้างล่างเลย โอ้โหนู่นผมดักข้างบนนู่นนี่ กระเด็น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 นี่ครับโอ้ย โอ้มดเต็มเลยโอ้โหนี่ท่านผู้ชม โอ้โหสวยขนาดนี้ตัวนี่อลังการงานสร้าง ไม่ ฮึบฮึบแกะก่อนแกะก่อน โอ้โห มดก็พอมดโอ้โหเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้ นี่ผมเห็นหน้ารูจะอยู่ข้างบนข้างในนะนู่นนะ ผมเห็นรูอยู่นะ ไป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  ดูแถวข้างหน้าเนี่ยตรงแถวเนี้ยผมใส่ไว้สองหลังนะ ลองดูดิรอยเก่าๆ <laughs> เลยลองดู เผื่อฟุกเผื่อฟุก หลังแรกตรงนี้มารอยผมแหวกนี่ <laughs> เงียบกิ๊บ นี่ผมเห็นรอยมันขุดอยู่แถวนี้นะนี่นี่นี่ นู่น น้ำมันเข้านู่นนะเต็มน้ำเต็มรูเลยท่านผู้ชม ไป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  นี่ตรงนี้อีกรูนึงอีกที่นึงแถวนี้รอยหากินนะ เลยจัดใส่ไว้ มันมีตัวมาท่านผู้ชมไปดูต่อ ดูหลังแถวแถวนี้มา ตรงไหนเนาะลกนะดูเลย ไหนเนาะ แถวเนี้ยแถวเนี้ยลองดูนะ อันนี้แหละ ไหนเนาะ หาไม่เจอ อยู่อ๋อนี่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 อยู่นี่นี่นี่ มีไหมเฮ้ยกลับกระเด็นท่านผู้ชม เฮ้ยเอ้า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย กับผมมันน่าลั่นจะตายนะเฮ้ย โอ้ย แปลกแฮะ อะไรของมันเนี่ย เอาไว้มันดึงอะไรอีท่าไหนแปลก <laughs> เอาโอเคปะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงาน <laughs> ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยผมว่าหลักโลขึ้นเลยแต่ไม่รู้โลเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะทำลายสถิติใหม่นะฮะเนี่ย นี่เลยตัวนี้ก็ไม่น้อยนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณครึ่งโลฝ่าเลยผมเนี่ย แม่ โอ้สุดยอดแล้วผมเนี่ยโอ้อากาศเริ่มจะออกเย็นๆแล้วนะผมเนี่ยอากาศเนี่ยหนาวหน้าหนาวเริ่มจะมาแล้วผมหนูเริ่มออกนะฮะหนูเริ่มออกเยอะเพราะว่าหมายเนี่ย น้ำไม่ท่วมถึงนะฮะน้ำท่วมถึงไม่ได้ หนูเริ่มออกกันมาเลย <laughs> โอ้รูนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ที่ว่าพอดีพี่ผมโควิดน้ำเข้าพอดีก็เลยโอ้โหหนูมัน <laughs> แตกกันหมดเลย เอาโอเคก็หมายนี่เดี๋ยวผมจะลองมาใหม่อีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะฮะ <laughs> ผมว่าน่าจะพอมีตัวอยู่นะผม ยังไงถ้าใครสนใจน้ำหอมผมน้ำหอมช่างสายล่านะฮะก็ติดต่อมาทางแชทเพจผมได้เลยนะครับผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม